ใช่ตรงนี้เหมือน Hitch ที่จะนั่งเป็นเป็นกรุ๊ปเป็นเป็นเป็นแต่ละโต๊ะเป็นคู่คู่
ใช่ใช่ อ่ะอารมณ์ประมาณนี้เลยใช่ไหม five minutes time's up แล้วก็ย้ายหมุนอะไรอย่างนี้เนาะจริงๆฝรั่งเขาก็มีมานานแล้วนะจำได้ว่าถ้าเป็นหนังแบบฝรั่งเก่าๆจะมีที่เต้นรำเสร็จแล้วก็ปีต้องเปลี่ยนคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ได้รู้จักกันเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่เป็นแบบนั้น อ่า ใช่เป็นคอนเซปต์ของ speed dating
ค่ะคุณบีทำคนเดียวเหรอคะบริษัทดูดูแลยังไงบ้าง
ค่ะ ไม่ไม่ไม่พนักงาน full time เรามี matchmaker นะคะที่เป็น full time เจ็ดท่านแต่ว่าเรามีนอกนั้นก็จะมีบัญชีมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราไม่ไม่เราเป็น outsource นอกออฟฟิศดังนั้นก็
โอเค
full time matchmaker เท่านั้นเจ็ดท่าน
แต่ดูแลตัวด้วยตัวเองเต็มทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
เอ่อบีก็จะก็ต้องดูภาพรวมของออฟฟิศค่ะดูภาพรวมเรื่องคุณภาพการจับคู่อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อืมอืมคนเข้ามาใช้อ่ะเริ่มเปิดเปิดมานานยังคะ
ปีนี้ปีที่เจ็ดค่ะ
ปีที่เจ็ดแล้วย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วมันจะต้องเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆโดยเฉพาะสังคมไทย
ค่ะ ใหม่มาก ใช่
เนาะเสียงตอบรับเป็นยังไงตอนที่เราเปิดใหม่
ปีแรกที่เข้ามาในเปิดตัวค่ะ จะจะเอาเงินไปจ่ายสื่อเพื่อลงโฆษณาก็ยังไม่ได้นะเขาไม่กล้ารับ
ๆอ๋อ
เขาไม่กล้ารับเพราะเขารู้สึกว่าเขาก็กลัวว่าคือเขาก็แต่เราก็เข้าใจเขานะเขาก็กลัวว่าถ้าบังเอิญเราเป็นบริษัทที่หลอกลวงแล้วเขาเอาเราไปลงแต่ด้วยแต่ด้วยสื่อเขามันมันมีชื่อเสียง
อื
ก็กลายเป็นว่าถ้าโดนหลอกลวงเขาก็เป็นตัวกลางเอาเราไปลงดังนั้นเรามีเงินแล้ว
ม อ๋อ ไม่ใช่ว่ามีเงินจะไปซื้อสื่อได้เลยไม่ใช่ค่ะ
ปีแรกเนี่ยซื้อสื่อที่ไหนลำบากมากเราจำได้เลยสื่อแรกที่เปิดให้เราลงเนี่ยคือสื่อเมืองนอกซึ่งเข้ามาประเทศไทยเปิดธุรกิจพร้อมๆกับเราแล้วแต่เขาเป็นสื่อนอกเป็น magazine แจกฟรี
อ๋อ
เนี่ย อันเนี้ยพอเราเริ่มลงด้วยกันตอนแรกก็แล้วพอมันเป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะคะแจกฟรีกลุ่มลูกค้าแรกๆก็เลยจะเป็นต่างชาติมางาน
อ
speed dating เยอะ
ืม
แต่หลังๆนี้ แทบจะได้รับเชิญออกออกสื่อฟรีอยู่ทุกเดือนอยู่แล้ว
เพราะว่าความเชื่อใจเขาเรียกอะไรคุณภาพ
เครดิตมันเออชื่อเสียงที่มันสร้างมาค่ะ
เนาะเครดิตเออใช่ไหมคะอ่ะแล้วตอนนั้นนอกจากสื่อทางนี้แล้วคนมารู้จักบริษัทคุณคนจะรู้จักบริษัทรู้จักบริษัทคุณบีได้ยังไง
ก็ที่ตอนแรกๆก็จะมีแค่สื่อเมืองนอกใช่ไหมคะและทีนี้ก็จะมีสื่อหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษ
ค่ะ อือหือ
บางบางฉบับและเริ่มเห็นว่าเฮ้ยสื่อเมืองนอกเขารับบริษัทจัดหาคู่เข้าแล้วนะ Bangkok Matching เป็นลงโฆษณา ถ้าเขาอยากจะได้เค้กชิ้นเนี่ยเขาก็เลยเปิดกว้างแต่เปิดเฉพาะส่วนเฉพาะส่วนหนึ่งที่เป็นคนต่างชาติอ่าน
อื
นะคะแล้วเราก็
ม
เสริมของเราคือการแจกโบรชัวร์จ้างเด็กไปแจกโบรชัวร์ตามตึกออฟฟิศต่างๆอย่างนั้นแล้วก็เป็นตามงาน
อ๋อ
business function networking ก็แจกนำบัตร
เรียกว่าคุณบีเป็นเป็นผู้บุกเบิกเลยเนาะคือถ้าเป็นฝรั่งเราจะเข้าใจว่ามันแบบมันมีอยู่แล้วอะดู Bachelor Bachelorette รายการเนาะใจปีที่ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปแล้ว
เออฝรั่งเข้าใจ ใช่ใช่ใช่ เออเออแต่เมืองไทยไม่มี
ใช่ใช่อะแล้วมาเริ่มเริ่มเป็นลูกค้าคนไทย
เออ
มาเมื่อไหร่ยังไงคะ
จริงๆก็ลูกค้าคนไทยก็อยู่ในกลุ่ม business function นะคะก็จะมีทั้งกลุ่มคนไทยและต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือกลุ่มนั้นแหละที่เห็นเราอยู่แล้วแล้วก็ไม่ไม่รู้สึกกลัวว่าไอ้นี่จะหลอกเราหรือเปล่า
อ
ดังนั้นกลุ่มแรกๆที่เข้ามาใช้อะค่ะก็จะเป็นกลุ่ม
ืม
business function ที่รู้จัก เสร็จแล้วก็เราก็เราจะสร้าง database อย่างเร็วยังไง ก็คือจัดงาน single party
อืม
คนมาทีงานร้อย คน เราจำได้เลยแรกๆประมาณสองอาทิตย์จัดงานหนึ่งดังนั้นเนี่ย สองอาทิตย์เราก็จะได้ database เพิ่มขึ้นทีละร้อยคนร้อยห้าสิบคน เราก็จัดงานปาร์ตี้อยู่ติดติดกันประมาณหกเดือนค่ะ
อ๋อ
มันก็ปุ๊บมันก็เกือบพันแล้วค่ะ
ใช่แล้วก็จากนั้นก็ ปะ
ก็เป็นจัดหาคู่ที่เป็นห่ลักแทน
ใช คนก็บอกบอกต่อแล้วก็คือคือเป็นของจริงอะไม่ใช่มาหลอกลวงไม่ได้อะไรคนก็เชื่อถือ
ใช่ใช่ใช่มีคนบอกต่อด้วยพอเขาได้คู่ก็บอกต่อหรือว่าคือเขาบางคนอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคน
ใช่
แต่เขาก็ประทับใจว่าเออเขาได้เจอเพื่อนใหม่หรือยังเป็นเพื่อน คนที่ถึงเดทแล้วไม่ปิ๊งกันแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันเขาก็จะชอบอืม
อืม แล้วก็ คนที่มาใช้บริการส่วนใหญ่ กลุ่มอะกลุ่มกลุ่มที่มาใช้บริการส่วนใหญ่เป็นใครยังไงบ้าง
กลุ่มของเราจับระดับพรีเมียมดังนั้นกลุ่มที่ใช้บริการของเราเยอะๆเลยคือกลุ่มคุณหมอ
อื
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะคุณหมอใช้บริการเยอะมากแล้วก็กลุ่มนักบินกลุ่ม
ม
แอร์โฮสเตส
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มเจ้าของธุรกิจกลุ่มผู้มีชื่อเสียงแล้วก็กลุ่มลูกสาวเจ้าของธุรกิจคือกลุ่มบนจริงๆ
ค่ะ
กลุ่มที่รองลงมาก็คือกลุ่ม professional คือทำงานในออฟฟิศ
อืมอ่ะโอเคจะมาเป็นลูกค้าคุณบีต้องเตรียมต้องมายังไงบ้างเตรียมตัวมายังไงบ้าง
อย่างแรกเลยต้องขออนุญาตโทรเข้าหาเราที่ออฟฟิศก่อนหรือไม่ก็ถ้าคนไม่สะดวกโทรอยากให้เราติดต่อกลับมากรอกข้อมูลคุณไว้หน้าเว็บไซต์ทีมงานจะติดต่อกลับแล้วก็จะสกรีนก่อนว่าคุณใช่
ค่ะ
focus group ที่เราทำงานให้ไหม
อ๋อ
เพราะว่าเราก็เรามี focus group ว่าเราทำเฉพาะบางกลุ่มดังนั้นถ้าคิดว่าใช่แล้วเนี่ยเราก็จะเชิญมาออฟฟิศนะถ้าถ้า
โอเคดูโปรไฟล์อะไรกันแล้ว
อ่า
ตรงที่เราทำ
ที่เราทำงานให้
ก็มีการติดต่อไป
เออเราก็จะบอกว่าถ้าคุณสนใจใช้บริการจัดหาคู่ของเราเนี่ยเชิญมาที่ออฟฟิศนะคะแล้วก็แนบเอกสาร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาให้เราด้วยในออฟฟิศในวันนั้นแล้วเราก็ วันนั้นเราก็จะสัมภาษณ์กันใบสมัครเราสิบสองหน้านะคะ นั่งสัมภาษณ์กันประมาณสองชั่วโมง เอ่อแล้วเราก็จะเลือกแพ็กเกจกันว่าเอ้ยอย่างคุณเนี่ย โปรไฟล์
อ๋อมีเป็นแพ็กเกจด้วยโอเก๋ๆยังไงคะ
อ้าวไม่เหมือนกันนะคะคือเราก็จะการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันอยู่กับโปรไฟล์ของเรากับคู่ match คู่ที่เราต้องการ
อ๋อเหมือนมันต้องตรงกันใช่ไหม
ถูกไหมคะ มันมัน
มันแบบอยากได้ยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ป่ะ
เอางี้ดีกว่ามัน make sense หรือเปล่า
อ่าโอเค
ใช่ไหมคะคือถ้าเรามันเหมือนง่ายๆเลยถ้าเราจะหางานที่เราอยากจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ ความสามารถเราถึงหรือยังใช่ไหมมันต้อง make sense
อ๋อโอเค
คือถ้าสมมติคุณพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นคุณอยากเป็นล่ามเป็น ที่ไหนใครจะรับคุณ แล้ว
Don't expect unexpected
ใช่ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเรามีแพ็กเกจแนะนำหลังจากสัมภาษณ์นะคะ คุยกันแล้วเนี่ยโปรไฟล์คุณเป็นแบบนี้ สเปคคุณเป็นแบบนี้ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จแพ็กเกจอะไรที่คุณควรจะสมัคร
อื
คือเจอหนึ่งท่านเจอสองท่านเจอสี่เจอหกหรือเจอเป็น
ม
unlimited dating แล้วก็คุณควรจะสมัคร
อ๋อ
dating coach ด้วยนะ หรือคุณควรจะไป make over ด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่
มีให้เลือกมีแต่ระหว่างการเลือกก็มีการแนะนำเนาะอ่ะเผื่อคุณผู้ชมสนเตรียมใจอ่ะอันนี้เดินเข้ามาวันนี้อ่ะสมมติผ่านการคุยโทรศัพท์ผ่านการส่งมาเจอคุณบีแล้วจะจะต้องโดนโดนคุยอะไรบ้างเหรอคะนึกออกมาคนอาจจะฉันจะฉันไปโดนสอบอะไรเนี่ยมาสอบ
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ มันเอ่อใบสมัครเราสิบสองหน้าไงคะ คือเราก็จะ
ถามอะไรยังไงประมาณอ่ะ
เราก็จะไล่ก่อนเอ่อไล่ก่อนว่าสีหน้าแรกเกี่ยวกับตัวผู้สมัครเอง
อ่า
ว่าเอ่อจบการศึกษาที่ไหนสูงเท่าไหร่ศาสนาอะไรดื่มบ่อยแค่ไหนบุหรี่ล่ะเอิ่มสุขภาพเป็นยังไงมีปัญหาเรื่องการจะมีบุตรไหมหรือมีโรคประจำตัวไหมทานยาอะไรประจำตัวไหมจนไปถึงคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรกันคะครอบครัวทำงานเอิ่มกิจการอะไร
โอเค อื ม เอาเป็นว่าประวัติ
หมด
อ่า
เอิ่มพี่น้องทำงานอะไรกันคุณเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ถามหมดนะคะมีทรัพย์สินอะไรบ้างมีหนี้สินอะไรบ้าง
อ
ถามหมดืทุกอย่างจนจบตัวผู้สมัครเสร็จละมาเป็นคู่แมทช์คู่แมทช์คุณต้องการแบบไหนคะไล่มาหมดเลยตั้งแต่ส่วนสูงน้ำหนักหน้าตารูปร่างหุ่น
ม อ๋อละเอียดละเอียด
ใช่ค่ะจนถึงดวงคุณดูดวงคุณหาคู่จากดวงไหมวันเดือนปีเกิดปีชงเราไล่หมดทุกสิ่งแล้วก็มีหน้าสุดท้ายเราจะมาไล่ว่าจากที่เราสัมภาษณ์มาทั้งหมดลำดับความสำคัญในการที่จะให้แม่สื่อทำงานอะไรคือลำดับหนึ่งที่เราจะต้องโฟกัสก็คือหนึ่งสำหรับบางคนหนึ่งอาจจะเป็นฐานะสองอาจจะเป็นหน้าตา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นต้องให้แม่สื่อเข้าใจด้วยว่าอะไรที่เป็นลำดับความสำคัญของคุณในการหาคู่
อืมช่วยมีเหมือนแบบมีเป้าหมายให้นิดนึงเนาะไม่งั้นมันก็สเปะสปะไปหมดมันจะได้
อืม ใช่ใช่แม่สื่อจะได้ทำงานง่าย
มี อ่ามีทางในการทำงานถูกนิดนึงอะนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเคยมีปัญหามาเข้ามาแล้วแบบอ่ะข้อมูลส่วนตัวที่ให้ไม่ถูกต้องหรือว่าอ่ะคุณบีจะไปเช็คยังไงว่าเขาให้มาจริงเพราะเราต้องสร้างความเชื่อถือให้กับบริษัทเรา
อืม ใช่ค่ะ
คนที่เขาเข้ามาเราก็ต้องตรวจเขาเหมือนกันว่าเขาเชื่อถือได้หรือเปล่า
ก็อย่างอย่างที่บีบอกว่าเวลาจะเข้ามาจะต้องแนบเอกสารทั้งปวงดังนั้นเอกสารทั้งปวงที่บีว่าสมมตินะสมมติว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็จะต้องแนบบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนี่คือคนไทยก่อนนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสำเนาวุฒิการศึกษาตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นไปเคลมว่าจบอะไรมาเอามาให้หมดนะคะทุกปริญญาแล้วก็หนังสือรับรองบริษัทแล้วก็สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นแล้วก็ statement statement
อืม อือหื อ
ที่ที่หมุนเวียนเงินในบริษัท
อืม
แล้วก็ถ้ามีใบเปลี่ยนชื่อใบเปลี่ยนชื่อมาด้วยมีใบหย่าใบหย่ามาด้วยมีอะไรเอามาให้หมดนะคะแล้วในใบสมัครคุณเคลมว่าอะไรเราต้องเช็คได้เป็นรายการถ้าไม่มีถ้าไม่มีเอกสารให้เช็คเราขออนุญาตถือว่าสิ่งนั้นไม่มี
อืม อืม อ๋อ
แล้วก็ในสัญญาเราก็จะบอกว่า สิ่งที่คุณเขียนมานะคะทุกอย่างต้องเป็นความจริงถ้าคุณให้ข้อมูลเพื่อที่หวังจะหลอกไม่ได้หลอกลวงให้เราเข้าใจผิดเพื่อใช้บริการถ้าเราทราบทีหลังเนี่ยเราปรับหนึ่งล้านบาทแม็กซิมัมไม่มีเลย
อืม
เอออย่างเงี้ยค่ะมันเป็นตัวช่วยพิสูจน์ได้ว่าคนที่จะเข้ามาจะต้องจริงจังในการหาคู่แล้วก็ถ้าเขาตั้งใจหลอกลวงเราจริงๆเพื่อใช้บริการคุณจะต้องรับทราบนะว่าเราจะฟ้องคุณ
อืมก็ต้องป้องกันถูกแล้วเนอะป้องกันทั้งลูกค้าสองฝ่ายทั้งตัวเราเองทั้งทุกอย่างเลยนะคะ
ต้องป้องกันป้องกัน ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะอืม
นั่นเป็นแค่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งเพิ่งจะได้เข้าไปในบริษัทเองนะเนี่ย <laughs> ว่าจะฉันจะได้ไปยังไงแล้วต่อไปจะต้องทำยังไงยังมีอะไรโอ้ยมันเยอะมากค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งมาคุยกันต่อค่ะ
Modern Mom Experience.
ปัญหาริ้วรอยแตกลาย ปัญหาผิวบอบบางแพ้ง่ายที่คุณกังวลใจ เราตอบทุกข้อสงสัยไขเคล็ดลับการดูแลผิว ค้นพบคำตอบในรายการ Happy to be Mom คุณแม่ถามคุณหมอตอบ ทุกวันพฤหัสบดีกับ สาม นาที ช่วงเวลาดังนี้ทาง Rakluke Family Channel ผลิตภัณฑ์ปาเจนต้าทางออกของปัญหาผิวสำหรับคุณแม่และลูกน้อย โทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง หรือ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม สาม แปด แปด เจ็ด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เบบี้มัมมี่ ดอท คอม
มัมมี่พีเดีย ดอท คอม สื่อออนไลน์อันดับหนึ่งของพ่อแม่ยุคใหม่ เว็บครอบครัวอันดับหนึ่ง สี่รางวัลอันดับโลก บล็อกชุมชนออนไลน์ เรื่องการพัฒนาลูกและครอบครัว เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง เว็บบอร์ด พื้นที่ยอดนิยมเพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนพ่อแม่ออนไลน์ Photo Gallery มาร่วมอวดภาพน่ารักน่ารักของคุณหนูๆ และภาพที่มีความหมายสำหรับครอบครัว เพื่อนคุยเพื่อนคิดอยู่เป็นเพื่อนคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท มัมมี่พีเดีย ดอท คอม เพื่อนแท้แม่ยุคใหม่
อีกคำนะลูก
ไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะ
ลูกตัวเล็กอ่ะ แล้วยิ่งเบื่ออาหารอีก
ลองดูนี่ไหม
ลูกตัวเล็กกว่าปกติอาจเกิดจากหลายปัจจัย แต่สำหรับเรื่องอาหารมั่นใจได้ด้วย PediaSure Complete อาหารสูตรครบถ้วนที่วิจัยจาก Abbott แล้วว่าช่วยให้เด็กเบื่ออาหารมีโภชนาการที่ดี
ผมช่วยครับแม่
PediaSure Complete จาก Abbott
มาสนุกกับแป้งเด็กดีนี่กัน
ผ้าหอมสไลเดอร์
ถ้าจระเข้ฟาดหอม ผ้าหอมซาลาเปาคู่
ยิ่งหอม ยิ่งหน้าฟัด กับแป้งเด็กดีนี่เพียวพิงเบอร์รี่ใหม่ ช่วยปกป้องผดผื่นจากความเปียกชื้น มาตรฐานเดียวกับเดิมสแกนประเทศฝรั่งเศส ซินดี้เลือกดีนี่
แป้งเด็กดีนี่อารมณ์ดีดี
Modern Mom
ยังอยู่กันในรายการ Modern Mom's Experience นะคะ แล้ววันนี้อันนี้อยู่กับคุณบีค่ะ ซึ่งก็เรียกว่าเขียนทั้งหนังสือ แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทจัดหาคู่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะมาแนะนำการพบรักกัน เพราะฉะนั้นคำถามถามว่าคุณพบรักกับสามีได้อย่างไร ส่งมาเลย สี่หนึ่งสอง สามสามศูนย์สอง เดี๋ยวจะมีหนังสือเล่มนี้มอบให้เลยนะคะ คู่มือหาคู่ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยสอนนะ คุณบีเนี่ยแหละค่ะ สอนให้เองนะคะ เอาไปแนะนำกันได้เลยเมื่อกี้เปิดผ่านๆแล้วน่าสนใจมากๆ มีตั้งแต่แบบวางตัวไปออกเดทยังไง อ่านผู้ชายยังไง ผู้ชายยังไงหนีให้พ้นๆไปหรืออะไรประมาณอย่างนี้
อืมอืมค่ะ
อันนี้ว่าสำคัญเนาะ
บีอยากให้อ่านนะคะ เพราะว่าคนอ่านคุณพ่อคุณแม่ซื้ออ่าน เพราะว่าอยากจะสอนลูก อ่านแล้วเขียนอีสละเวลาเขียนอีเมลมาขอบคุณนะคะ ดังนั้นบีว่ามันคงมีประโยชน์ระดับหนึ่งอ่ะคุณพ่อคุณแม่ที่ที่บังเอิญซื้ออ่านแล้วอุตส่าห์เขียนอีเมลมาขอบคุณอืม
อืม ใช่ ก็แบบว่า คือมันเป็นเรื่องเรื่องใกล้ตัวที่บางทีเราเองก็อ่ะเรามีลูกเราก็ไม่รู้จะสอนลูกยังไงเนาะอะไรประมาณอย่างนี้ก็มาคุยกับคุณบีกันได้ งั้นเราคุยกันต่อเมื่อกี้เราคุยละมาถึงบริษัท บริษัทนอกจากจะมา matchmaker ให้แล้วมี dating coach ด้วยทำอะไรบ้างใน
ค่ะ
dating coach
ก็คือเราก็จะสอนเทคนิคการออกเดท แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าคอร์สไอ้ dating coach เนี่ย มันต้องอยู่ที่ว่าคนที่จะเข้าคอร์สอบรมมีอะไรที่กังวลเป็นพิเศษ เจาะดังนั้นเนี่ยมันมันมันแล้วแต่ตัวบุคคลที่ต้องการเข้าคอร์สว่าเขาต้องการอะไร
อืม บางคนอาจจะไม่ต้องบางคนอาจจะต้องอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเคส เออใช่ใช่มันมันมันแล้วแต่คนจริงๆว่าเราเขาอยากจะให้เรา
อื ม
fix เขาตรงไหน
อ
อืม
ื มก็เราก็มาช่วยดูแลในส่วนนั้น แล้วยังมี makeover ด้วยก็คือ makeover ก็คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเนาะจะเปลี่ยนแปลงให้อะไรเงี้ยทำยังไงบ้างอะคะ
ใช่ ใช่ แล้วแต่คนเหมือนกันค่ะว่าเขาเขามีจุดตรงไหนที่เขากังวลเป็นพิเศษก่อน แต่ว่าทุกคอร์สเนี่ยที่ที่เราว่าเนี่ยทุกคนต้องเข้ามาที่ออฟฟิศนะคะให้เราประเมินก่อน รอบหนึ่งว่า
อืม
ประเมินว่าเออคุณเป็นแบบเนี้ยที่คุณมาเนี่ยแล้วสิ่งอะไรที่คุณกังวล แล้วเราก็จะดูว่าบางคนมันก็จะติดคิดมากด้วยนะคะ บางทีดีอยู่แล้วอะเหมือนคนเหมือนคนทำศัลยกรรมเราไม่ยอมหยุดอะคือมันดีอยู่แล้ว
ไม่ยอมหยุด
เหมือนกันแต่บางคนก็จะคิดว่าตัวเองยังไงอะมองตัวเองว่า ยังไม่พอยังไม่พอดังนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เขากังวลกับสิ่งที่เขาเป็นอ่ะจริงๆมันถูกต้องตามที่เขาคิดหรือเปล่าถ้ามันถูกต้องแล้วถ้ามันดีแล้วเราก็จะบอกว่าคุณคุณจริงๆคุณควรจะปรับทัศนคติหรือเปล่าอย่ามองตัวเองต่ำไปนักอย่าประเมินตัวเองต่ำไปนักมันมีหลายๆเรื่องมันต้องใช้หลักจิตวิทยาในการคุยในการประเมินแล้วก็ค่อยปรับ
อืม อืม ค่ะ มีทั้งประเมินต่ำไปแล้วประเมินสูงไปด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ประเมินสูงก็เป็นประเด็นใช่จริงๆอืม
ค่ะก็ซึ่งทางนี้ทางคุณบีก็จะเข้ามาคุยมาปรับปรับที่ตัวนี้ของเราลูกค้าของเราก่อนด้วยแล้วเสร็จแล้วก็ไปปรับเอ้ยไปจับคู่ให้เขามาเจอกัน along the way ระหว่างทางการ dating การอะไรต้องยังต้องโค้ชกันไปไหมคะ
ต้องค่ะต้องแต่ว่าเวลาเราระหว่างการที่เป็นถ้ามาใช้บริการจัดหาคู่อันเนี้ยเราจะทำ feedback เดททุกครั้งที่ออกเดทใช่ไหมคะดังนั้นคู่ออกเดทเขาจะเป็นคนคอมเมนต์ว่าสมมติสมมติเขาเจอฝ่ายชายหกท่านคนที่หนึ่งก็ตำหนิจุดนี้ก็ไม่ชอบเขาตำหนิจุดนี้คน